ทำปกคลิปง่ายๆสไตล์คำนางนะคะในแอป CapCut ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าทำอย่างไรง่ายมากๆ ไปที่โปรแกรมนะคะตัดต่อ CapCut เข้าไปที่การสร้างนะคะ ค่อนข้างจะเร็วนิดนึง สร้างโปรเจกต์ใหม่แล้วไปเลือกรูปที่เราต้องการจะตัดมาทำเป็นปกคลิปนั่นเองนะคะคำนางเลือกรูปนี้จิ้มไปที่รูปภาพ จากนั้นเลื่อนไปที่ Cut Out แล้วเลือกลบพื้นหลัง รูปภาพที่ได้ไม่เต็มก็ไปเลือกที่ Cut Out ที่ผ่านการตกปรับแต่งนะคะ แล้วก็ไปเลือกแปรง แปรงให้ทั่วนะคะ ตามที่เราต้องการค่อยๆทำนะคะ ค่อยทำตัวนี้ค่อยๆทำ ปรับขนาดแปรงได้นะคะ ค่อยๆเกลี่ย ค่อยๆทำ ถ้าเราเกิด เกลี่ยหรือว่าทาเลอะออกไปเราก็สามารถใช้อย่างลบๆได้นะคะ จะอยู่ตรง ใกล้ๆกันนั่นแหละค่ะ ทำจนเราเห็นภาพโอเคแล้วนะคะ ปรับแล้วดูแล้วสวยงาม เราก็ เป็นอันใช้ได้ค่ะ จากนั้นเราก็ปรับเช็คดูนะคะ ขยายใช้มือนะคะ ขยายเข้าขยายออก เช็คดูว่ารูปที่เราทำเนี่ยโอเคแล้วนะคะ โอเคแล้วสวยงามตามที่เราต้องการ ถ้าเกิดมันเลยเส้นไปเลยทึบเลยเส้นไปนะคะ เราก็สามารถใช้ อย่างลบๆออกนะคะ ค่อยๆทำตัวนี้ค่อยๆทำใช้แปรงเล็กๆนะคะ ปรับขนาดแปรงได้นะคะ จากนั้นเราก็เสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วก็จิ้มไปที่ลูกศรซ้ายมือนะคะ ไปเลือกหมวดของขนาด ขนาดนะคะ ของขนาดจะอยู่ที่คำว่ารูปภาพ จากนั้นก็ไปเลือก สิบหกต่อเก้า นะคะ เพราะว่าเราจะทำปก YouTube ก็ทำเป็น สิบหกต่อเก้า ค่ะ พอเราเลือกแบบได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัดปรับแต่งให้เรียบร้อยว่าเราต้องการ รูปภาพเล็กใหญ่ขนาดไหนนะคะ เอาตามที่เราชอบเลยนะคะ ดีไซน์ออกมาให้เข้ากับเนื้อเรื่อง ความโดดเด่นของรูปหรืออะไรก็แล้วแต่ จากนั้นเราก็ไปเลือกที่พื้นหลังค่ะ พื้นหลังนะคะ จะอยู่ที่ Advanced นะคะ จิ้มเข้าไป จะมีหมวดให้เลือกนะคะ ว่าเราจะเลือกตามที่ โปรแกรมมี หรือเราจะนำภาพเข้ามาเองก็สามารถทำได้นะคะ ก็เลือกตามที่เราชอบเลยค่ะนะก็จะเลือกไล่ดูว่า อ่า หลังปกเราเนี่ยมันจะเข้ากับรูปไหน รูปไหน ไม่ใช่สิ หลังปกเราอะ เราจะเข้ากับรูปที่เรามีน่ะ อันไหนกันแน่ เราชอบแบบไหน แล้วมันจะตัดกันแบบไหน ดูแล้วมันสวยงามหรือเปล่านะ แต่ถ้าโอ๊ยไหนลองเอารูปภาพที่เรามีในคลังภาพสิ มันจะเข้ากันไหม เราก็สามารถไปเลือกบวกเข้าไปได้นะคะ ก็ไปเลือกตรงพื้นหลัง จากนั้นก็ไปเลือกด้านซ้ายมือนะคะ มันจะมีเครื่องหมายบวก แล้วก็บวกจิ้มเข้าไป มันก็จะวิ่งเข้าไปที่คลังภาพของเรา แล้วก็เลือกภาพที่เราต้องการ อ่ะ คำนางเลือกภาพนี้นะคะ เลือกภาพนี้ก็มาปรับขนาดตามที่เราต้องการเลย ตกแต่งดีไซน์ของเราเลยนะคะ ชอบแบบไหนเล็กใหญ่ตามแต่ใจเราชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเขียนนะคะ เขียนหน้าปกเราไปที่ อ่า ข้อความ แล้วก็คำว่าเพิ่มข้อความ แล้วเราก็พิมพ์เลยนะคะ พิมพ์ตามหัวเรื่องหรือว่าคอนเทนต์ที่เราสร้างขึ้นมาเลยนะคะ ปรับแต่งตามที่เราชอบเลยนะคะ มันจะมีฟอนต์ให้เลือกนะคะ เลื่อนดูมีฟอนต์ มีรูปแบบต่างๆ เราสามารถเลื่อนดูแล้วก็สามารถเลือกได้จิ้มไปเลยนะคะ เลือกดู อ่ะ อันนี้ชอบไหม แบบนี้ชอบหรือเปล่า แบบนี้ไม่ชอบ อ่ะ ดูซิมันเข้ากับ background ข้างหลังไหม มันสวยหรือเปล่า เลื่อนไปดูจนหมดเลยนะคะ เอาให้ถูกใจ เอาที่แบบว่าเราชอบ แล้วเราคิดว่ามัน perfect สำหรับเราแล้ว แล้วมันโดดเด่นมาก ปกเราเนี่ยมันสวยมากๆแล้ว เลือกไปให้หมดเลยนะคะ ว่าจะเป็นสีอะไรแบบไหน ฟอนต์ยังไง จิ้มเข้าไปดูเลยนะคะ มันก็จะมีเขียนบอกอยู่นะ จะเป็นเอฟเฟกต์หรืออะไรก็แล้วแต่ จะเป็น อ่า พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ หรือจะเป็นตัวหนา ตัว อ่า เอฟเฟกต์อะไรเงี้ยค่ะ ตัวอักษรเอฟเฟกต์ เราก็เลือกดูได้เลย มีหลายสีให้เลือกด้วย อ่า ปรับตกแต่งให้เข้ากับ อ่า คอนเทนต์เรา นะคะ แล้วก็ ที่มัน อ่า match แล้วก็ balance กับรูปกับปกหลังนะคะ เอาที่เราชอบนะคะ เอาที่เรามองแล้วว่ามันโดดเด่นสวยงาม เลือกได้เลยค่ะ ตัวนี้ฟรีสไตล์นะคะ คุณสามารถเลือกได้ แต่แนะนำว่าให้มัน กลมกลืนไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็สวยงามนะคะ อันนี้คำนางก็จะทำเป็นตัวอย่างคร่าวๆให้ดูนะคะ ว่าประมาณนี้นะคะ ก็คำนางก็จะเลือกไปหมดเลยนะทุกคน เลือกไปเลื่อนไปเลือก อ่ะไม่ชอบ เอาใหม่ เลือก เลื่อน เลือก เลื่อน ค่อนข้างจะใช้เวลาเลือกนานพอสมควร เพราะว่าเราต้องการให้มันโดดเด่นนะ ต้องการให้มันโดดเด่นแม้จะเลือก เลือก อ่ะ ไม่เอา ไม่เอา เอียงซ้ายเอียงขวา ทีเนี้ยการที่เราจะให้ตัวหนังสือของเราเนี่ยมันแตกต่าง เราก็ต้องพิมพ์สองรอบสามรอบ อ่า ภาษาอังกฤษเป็นแบบนี้ อ่า เป็นสีนี้ ภาษาไทยเป็นแบบนี้ เล็กใหญ่ ฟอนต์ก็สามารถเปลี่ยนได้ ฟอนต์ของ CapCut จะภาษาไทยจะค่อนข้างน้อยนะคะ จะค่อนข้างน้อย ก็เลือกเอาที่เราชอบนะคะ เอาที่เราคิดว่ามันสวยงาม perfect จัดให้มันสวยงาม ให้มันอยู่กึ่งกลางบ้าง หรือว่าถ้าจะ ชิดซ้ายชิดขวาก็ต้องดู หลักมุมของตรงโฟกัสตรงกลางไว้ก่อนนะคะ ตรงกลางหรือไม่ตรง เอากลางไว้ก่อนนะคะ กลางให้มันโดดเด่น แล้วก็ส่วนเรื่องของ เนื้อหาหรือว่ารูปภาพที่มันเกี่ยวกับเนื้อหาในคลิป เราก็สามารถเอามาแปะได้นะคะ แต่ว่าแปะเยอะก็จะรกไปหน่อยนึงนะคะ ก็ เอาดีไซน์ ตกแต่งเพิ่มเติมตามที่เราเห็นสมควรว่ามันสวยงามนะคะ อันนี้คำนางก็จะเลือกอีกแหละ เลือกหนึ่งข้อความมีเลือกยาวเหมือนกันค่ะ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ชอบ อันนี้ไม่สวย อันนี้ดูแล้วมันจืด อันนี้ดูแล้วเข้มไป อันนี้ดูแล้วหนาไป อันนี้ดูแล้วไม่สบายตา อันนี้ดูแล้ว ไม่โอเค ก็สามารถเลือกไปได้เต็มที่เลยนะคะ เวลาการใช้เวลาในการทำปกคลิปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เต็มที่เลยนะคะ สิบห้านาที สิบห้านาทีโดยประมาณนะคะ เอาแบบง่ายๆเรียบๆนะคะ ถ้าจะเอาแบบเยอะๆนี่ก็จะเพิ่มเวลาเข้ามาอีก ก็ตามแต่ว่าคอนเทนต์เราเป็นแบบไหน เราต้องการดีไซน์แบบไหน แค่นั้นเองนะคะ คำนางก็จะเลือกไปเลือกไป หลังจากที่เลือกแล้วได้อย่างที่เราต้องการและ มองแล้วว่ามันสวยงาม มองแล้วว่ามันดูดีแหละ อ่ะ อ่ะ เลือกได้เลยนะทุกคน มันไม่ได้มีข้อจำกัดว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้เป๊ะๆ อ่ะ คุณคิดว่า ดูแล้วมันโดดเด่น อ่ะ เราก็ดูแล้วมันสวย ดูแล้วเราโอเค เราก็เลือก จากที่เราเลือกเสร็จ perfect แล้ว อ่ะ มองว่ามัน perfect แล้ว สวยงามแล้ว เราก็ finish เลยค่ะ ตัดสินใจเลยว่าตัวนี้แหละ โอเคแล้ว จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเลือกตกแต่งเพิ่มเติม เล็กๆน้อยๆ เพื่อไม่ให้มันรกเกินไป นะคะ ไม่ให้มันรกเกินไป บางทีรกรกรกมากๆ คนอ่านเขาก็ไม่ได้อ่านหมดหรอก เพราะหน้าปกมันแค่แวบเดียวเองนะคะ แค่มันโดดเด่นดึงดูด โอเค จากนั้นพอได้ปุ๊บนะคะ คำนางก็จะเลือกสี ค่อนข้างจะตัดกันนิดนึงนะคะ เออ สีผมก็ตัดอยู่แล้วนะ สีส้มนะคะ แบ็คกราวด์เป็นธรรมชาติออกโทนส้ม แฮะ มีสีเขียวตัดสีดำ มีสี โอ้ย ตัดกันมารึงนึงเนิดเลยนะทุกคนดู จากนั้นนะคะ พอเสร็จเราจะเพิ่มโลโก้ช่องของเรา เราก็สามารถเลือกเพิ่มเข้าไปได้นะ โลโก้ช่อง จะไปแปะมุมขวา มุมซ้าย บนล่าง เอาที่มันเหมาะสม เอาที่ไม่ ไม่รก ไม่เกะกะนะ พอจากนั้น ได้แล้วเราก็จะมาเพิ่มในเรื่องของ อะไรนะ ฝากกดไลค์กด เอ้ย ไม่ใช่ฝากกดไลค์ เราจะสามารถพิมพ์ได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็สามารถพิมพ์ได้ หรือเราจะใช้เป็น รูปภาพที่แบบว่า กดติดตาม กดกระดิ่งอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ อันนี้คำนางก็จะเลือกรูปของ เขาเรียกว่าโลโก้ช่องอ่าเราก็เลือกโลโก้ช่องเนี่ยคำนางชอบที่มันเป็นกลมๆเนาะอันนี้จะเลือกในเรื่องของ ติดตามอ่าติดตามถ้าเรามีแบบฟอร์มอยู่แล้วก็สามารถเลือกได้เลยนะคะมันจะอยู่ในหมวดคำว่าเพิ่มภาพซ้อนนะคะแล้วก็เพิ่มภาพซ้อนเข้าไปมันก็จะวิ่งเข้าไปหาคลังของเรา เรามีต้นฉบับแล้วเราก็สามารถดึงเข้ามานะคะจากนั้นเราก็มาที่อ่า คัตเอาท์พอคัตเอาท์เสร็จนะคะแล้วก็ไปที่โคมาคีแล้วก็ปรับนะคะปรับความสว่างความทึบของเขานะคะถ้าเป็นพื้นหลังสีเขียวค่อนข้างจะปรับง่ายนะคะทุกคนอ่ะ จากนั้นเราก็จะคำนางก็จะเพิ่มมันเรื่องของโลโก้เข้าไปโลโก้ ก็ส่วนของโลโก้เนี่ยชอบแบบกลมๆแล้วก็มีตัวโลโก้อยู่ตรงกลางอะไรเงี้ย อ่ะแล้วก็ background เป็นสีโดดเด่นหน่อยส่วนคำนางจะชอบสีเหลืองก็จะเป็น background สีเหลืองนี่คำนางเอาตัวนี้แล้วกันนะเนี่ยพอปุ๊บเราเราจิ้มไปก็เหมือนเดิมนะคะเพิ่มเหมือนเดิมนะคะ ไปจิ้มที่เพิ่มภาพซ้อนนะคะภาพซ้อนแล้วก็จะวิ่งไปที่คลังคลังของเราคลังภาพของเราเราก็ไปเลือกเอามาที่เรามีต้นฉบับแล้วจากนั้นเราก็มาที่พอเราได้รูปมาเราไปจิ้มที่รูปนะคะแล้วไปที่คำว่า mark mark จากนั้นก็ไปจิ้มคำว่าวงกลมแล้วก็ปรับนะคะตามลูกศรซ้าย เอ้ยไม่ใช่ซ้ายสิตามลูกขวาลูกศรบนแล้วลูกศรขวา ก็ปรับให้มันได้วงกลมตามที่เราต้องการนะคะส่วนลูกศรซ้อนกันสองอันด้านล่างก็คือการเบลอขอบมันนั่นเองนะคะเราก็จะเบลอก็ได้หรือไม่เบลอก็ได้แล้วแต่ เอาที่เราชอบเอาที่เราว่ามันสวยงามเป็นที่สุดค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะอ่าแต่คำนางอาจจะอธิบายค่อนข้าง เยอะไปหน่อยหนึ่งเนื่องจากว่า เพิ่งลอง เพิ่งลองเพิ่งลองทำแบบนี้ให้ทุกคนได้ลองทำตามนะคะ ปรับเปลี่ยนมาทำแบบนี้แนะนำเพื่อนๆแบบนี้ว่ากำลังทำปกคลิปลักษณะสไตล์แบบนี้นะชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าชอบก็ทำตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้นะคะอ่ะสมมติว่าเราอยากให้ ปกคลิปของเราเป็น picture ที่แบบเป็นการ์ตูนอ่ะเราก็มาเลือกเลยนะคะเราก็ไปจิ้มที่รูปภาพและไปเลือกหมวดคำว่าสไตล์พอสไตล์ปุ๊บเราก็เลือกคำว่ามังงะอ่าพอมังงะมันก็จะเป็นรูปคล้ายๆการ์ตูนภาพวาดอะไรเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะโอเคเป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็แคปหน้าจออย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็ตัดเอาส่วนที่เป็นปกคลิปเป็นเนื้อหาเป็นรูปภาพของคลิปนะคะปกคลิปของเรานี่ได้มาแล้วนะคะก็บันทึกไว้ในคลังภาพโปรแกรม CapCut เนี่ยจะ อ่าเขาเรียกอะไรนะ แคปหน้าจอได้อย่างเดียวนะคะบันทึกไม่ได้เพราะว่าเป็นบันทึกแบบวิดีโอนั่นเองอ่าเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเจอกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบาย